สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กาแฟดำซึ่งเขียนโดยคุณสุทธิชัยหยุ่นนะครับแล้วก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับวันที่ 28 เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ให้ชื่อว่าไทย จะวางตำแหน่ง อยู่ตรงไหนบนเวทีโลก เนื้อหาใจความคุณสุทธิชัยเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามนะครับบอกว่า นโยบายการต่างประเทศของไทยเรายุคใหม่ที่เป็นรูปธรรมและจับต้องได้เนี่ยควรจะเป็นยังไง เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ เมื่อวานนี้ ได้นำเอาบางช่วงบางตอนของแนวทางวิเคราะห์สถานการณ์โลกที่ปรับเปลี่ยนไปของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ คุณปานปรี พหิทธานุกรเนี่ยเอามาเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ ที่เป็นหัวใจของการมอบนโยบายให้กับบรรดาทูตและก็กงสุลใหญ่ไทยที่ประจำการอยู่ทั่วโลกก็คือว่า เราจะวางตำแหน่งของประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ตรงไหนบนเวทีระหว่างประเทศและจะวางได้อย่างไร คุณปานปรีบอกว่าอย่างนี้นะครับ โจทย์สำคัญของงานด้านการต่างประเทศเนี่ยคือไทยควรจะดำรงตำแหน่ง แล้วก็บริหารจัดการผลประโยชน์ทั้งภายในและภายนอกประเทศอย่างไรเมื่อคำนึงว่านโยบายต่างประเทศเป็นส่วนขยายของนโยบายภายในประเทศ แนวทางเนี่ยจึงเป็นไปได้ว่าจะต้องเป็นเชิงรุกคือมองไปข้างหน้า สามารถตอบสนองผลประโยชน์ภายในประเทศและก็แนวโน้มสำคัญของโลกได้เพื่อ ฟื้นฟูการทูตของไทยเนี่ยให้กลับมามีเกียรติภูมิ อย่างมีความหมายและก็มีบทบาทที่โดดเด่นบนเวทีโลก ยกระดับเศรษฐกิจไทยรวมทั้งตอบสนองผลประโยชน์ของประชาชนได้อย่างเป็นรูปธรรม ที่สำคัญเนี่ยครับคือจะต้องเป็นไปอย่างสมดุลมีจุดยืนที่ตั้งอยู่บนหลักการ ในการดูแลผลประโยชน์ด้วยความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกขั้วและทุกประเทศไม่มีการเข้าข้างหรือเป็นศัตรูกับฝ่ายไหน การเข้าเป็นสมาชิกหรือการเข้าร่วมเวทีต่างๆเนี่ยจะต้องเป็นไปเพื่อการหาพันธมิตรใหม่ๆแล้วก็นำผลประโยชน์มาสู่ประเทศชาติซึ่งก็คือคนไทยแล้วก็ประเทศไทยนะครับ ทีนี้จะทำอย่างนั้นได้เนี่ย ต้องให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนนโยบายต่างประเทศในทุกมิติ โดยมีระดับการดำเนินการจากวงแคบไปสู่วงกว้างเป็น4ระดับด้วยกันระดับที่1คือเริ่มจากประเทศเพื่อนบ้าน ได้แก่กลุ่มประเทศ CLMV หรือว่ากัมพูชาลาวเมียนมาและก็เวียดนาม ด้วยหลักคิดที่ว่าถ้าเกิดเพื่อนบ้านดีเนี่ยเราก็ดีไปด้วยเพราะว่าความมั่นคง การมีเสถียรภาพและความสงบสุขภายในประเทศเพื่อนบ้านถือเป็นรากฐานสำคัญ ที่จะทำให้เศรษฐกิจของไทยและภูมิภาคเนี่ยมีอัตราการเติบโตขึ้นมา ดังนั้นความมั่นคงความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจร่วมกันของไทยและประเทศเพื่อนบ้านจะต้องเกื้อกูลและก็ผูกโยงกันอย่างใกล้ชิด ที่สำคัญเนี่ยนะครับ เราต้องยอมรับ ว่าขนาดเศรษฐกิจของไทยเรายังไม่ใหญ่พอที่จะน่าดึงดูดได้โดยลำพังดังนั้นจึงต้องอาศัยความพร้อมของประเทศเพื่อนบ้านและภูมิภาค เพื่อเป็นการเพิ่มความน่าสนใจแล้วก็ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยเรา ด้วยเหตุนี้แหละครับ ไทยจึงควรมุ่งส่งเสริมความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจแบบเบ็ดเสร็จ ทางด้านของกฎระเบียบด้านมาตรฐานด้านโครงสร้างพื้นฐานเพื่อส่งเสริมการค้าชายแดนการค้าข้ามแดนและก็ลดช่องว่างลงไป อีกทั้งต้องเร่งรัดการดำเนินโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่ยังค้างอยู่เนี่ยให้แล้วเสร็จโดยเร็วด้วยนะครับอย่างเช่นโครงการพัฒนาด่านศุลกากรไทยกับกัมพูชาที่จังหวัดสระแก้วเป็นต้น ระดับต่อมาเป็นระดับที่2นะครับคือระดับภูมิภาคและก็อนุภูมิภาค ทุกวันนี้เนี่ยยังเป็น Century of Asia อยู่โดยมีอาเซียนเป็นศูนย์กลางและก็เป็นที่จับตาจากทั่วโลกนะครับ อาเซียน ยังคงเป็นเสาหลักของการต่างประเทศของประเทศไทยเราด้วย และในสภาวะปัจจุบันในอาเซียนกำลังเผชิญกับความท้าทายทั้งจากภายในแล้วก็ภายนอกอาเซียนจำเป็นต้องรักษาความเป็นเอกภาพและความเป็นแกนกลางเพื่อให้อาเซียนเนี่ยคงความเป็นภูมิภาคที่มีความสงบและมีความเป็นปึกแผ่นและคงความสำคัญเอาไว้ให้ได้ นโยบายของไทยเนี่ยคือการสนับสนุนการบูรณาการในอาเซียนเพื่อเพิ่มพูนการค้าระหว่างกัน และเพื่อ ให้เป็นภูมิภาคที่น่าดึงดูดทางเศรษฐกิจและการลงทุนโดยเฉพาะการเป็นฐานการผลิตเดียว อีกด้านนึงครับไทยควรจะสนับสนุนอาเซียนและก็มีบทบาทนำในการแก้ไขสถานการณ์ในเมียนมา ขณะเดียวกันเนี่ยไทยก็ควรจะเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการร่วมกันสร้างรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลในอาเซียนโดยการเป็นผู้นำเพื่อเจรจาอาเซียน Digital Economy Framework Agreement ระดับต่อมาเป็นระดับที่3ครับการบริหารและจัดการความสัมพันธ์กับมหาอำนาจในการรักษาสมดุลในการบริหารจัดการความสัมพันธ์กับจีนและสหรัฐไทยจะต้องไม่เลือกข้างนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าไทยต้องวางตัวอยู่ตรงกลางแต่จะต้องเลือกที่จะเป็นมิตรแบบสมดุลต้องมีจุดยืนเป็นของตัวเองบนพื้นฐานของหลักการที่ชัดเจนและผลประโยชน์ของประเทศด้วย ไทยควรจะสร้างทางเลือกด้านนโยบายต่างประเทศโดยมีปฏิสัมพันธ์ที่สร้างสรรค์และผูกมิตรกับขั้วต่างๆและก็ประเทศอื่นๆที่มีศักยภาพโดยเฉพาะประเทศและกลุ่มประเทศอำนาจขนาดกลางอื่นๆเช่นอินเดียญี่ปุ่นและก็สหภาพยุโรป และก็กับประเทศยุทธศาสตร์อย่างเช่นเกาหลีใต้และออสเตรเลีย และประเทศที่มีศักยภาพอย่างเช่นซาอุดิอาระเบียแอฟริกาใต้บราซิลอาร์เจนตินาเปรูและก็เม็กซิโก เพื่อเป็นการรักษาดุลยภาพและสร้างพันธมิตรเพื่อเพิ่มพูนความสัมพันธ์และโอกาสทางเศรษฐกิจของไทยเรา ระดับต่อมาเป็นระดับที่ 4 คือบทบาทของไทยในการทูตแบบพหุภาคี ในประเด็นนี้เนี่ยนะครับ ไทยควรจะชูจุดแข็งของไทยซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับโลกอย่างเช่นการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า SDG แล้วก็สาธารณสุข แล้วก็มีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางของประเด็นระหว่างประเทศที่สำคัญอย่างเช่นสิทธิมนุษยชนและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างนี้เป็นต้น การทูตพหุภาคีเนี่ยไม่ได้จำกัดเฉพาะในกรอบสหประชาชาติเท่านั้นนะครับแต่ว่าควรจะเชื่อมต่อไปยังกลุ่มเวทีอื่นๆด้วยทั้งอาเซียนทั้ง ACMECS ทั้ง BIMSTEC ทั้ง ACD APEC RCEP BRI รวมทั้ง IPEF ด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ครับ จะต้องมีการเตรียมความพร้อมในการสมัครเป็นสมาชิก OECD และการมีปฏิสัมพันธ์และการพิจารณาเข้าร่วมกับกลุ่ม BRICS นะครับ นี่คือทั้งหมดของวันนี้คุณสุริชัยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ วิธีบรรลุเป้าหมายยุทธศาสตร์ต่างประเทศยังมีต่อนะครับโปรดติดตามครับ